สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ70นะคะ70 70มานะคะ70 70บน80ล่างก็มาตัวชอบด้วยนะคะเห็นไหมครับติ๊กว่าปากกาชอบนะคะสีชมพูนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ23นะคะหลุดไปนะคะ ส่วน04นะคะ04มาตัวตรงนะคะแต่ไม่ได้ติ๊กว่า ชอบนะคะพี่น้องจะมานะคะมาตัวตรงนะคะ ถ้า0นี่แอดมินรูด0ไปเลยก็จะมาหมดทุกตัวนะคะพี่น้องจะ แต่ก็มาตัวกลับนะคะไปกลับได้สบายนะคะตัวที่แอดมินติ๊กชอบนะคะก็จะมีเข้าแค่คู่เดียวนะคะพี่น้องติ๊กชอบ1 2 3 4 5 คู่นะคะ นอย VIP 15นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง74ก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามานอยพิเศษเด้งบนเด้งล่างนะคะนอยปกติมาล่างอย่างเดียวนะคะ ถือว่าโอเคนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะฟังคำเตือนนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่13นะคะ วันที่ ปากกาก็ไม่เปิดพี่น้องจ๋า วันที่13แอดมินเขียนเสร็จแล้วก็จะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ13เดือน7ปี64นะคะ แนวทางฮานอย สูตร 3หน่อยมัดรวมนะคะ ตัวหนังสือแอดมินก็ไม่ค่อยสวยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่6นะคะ วันนี้ชอบ6นะคะ ส่วนวิ่งก็จะมี 2 9 4 นะคะ เรามารูด 6 กันนะคะ ก็จะมี 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 นะคะ เดี๋ยวแอดมินค่อยซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยว ไปไหนหมดแล้วปากกาพี่น้องจ้า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 62 69 66 ก็จะเป็น 60 แล้วก็ 63 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 60 62 63 66 69 นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีแรงกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า